อี พี สอง นะครับผมสำหรับตัว GPX DZ3 นะครับ ตกแต่งเพิ่มแบบฝั่งขวาบ้างแล้วกัน เพราะว่าเรายังไม่ได้รีวิวฝั่งขวา ก็จะมีในส่วนของตัวสเตย์พักเท้านะครับผมสำหรับสายซ้อนนะครับผมเมียสูงสูงไม่เกิน หนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรจำเป็นต้องมีสเตย์พักเท้านะครับ ตัวนี้เวลาวางเท้านะครับผม ข้อดีของมันก็คือยกระดับ position riding ในการซ้อนนะครับ ให้สูงขึ้นและถอยหลังออกมา เพราะระยะ ของการวางเท้าเดิมคืออยู่ตรงนี้นะครับผม ค่อนข้างต่ำนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของตัวผู้ซ้อนส่วนสูงไม่เยอะ ก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการซ้อนนะครับผม แล้วก็ต่อมานะครับผมนี่ไฮไลท์เลยนะครับผม ไฮไลท์ของมันก็คือตัวปิดกันตกนะครับผมปิดกันตกเดิมเอาออกเลยนะเพราะเราอยากให้มันดูsport racing มากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยจัดแบบนี้เลยครับ ก็คือเป็นปิดกันตกยกชุดแบบนี้นะครับงาน ซี เอ็น ซี ตรงรุ่น GPX DZ3 นะครับผม ราคา สองพันสองร้อย บาท ติดตั้งได้เลยแทนของเดิมน้ำหนักเบาลง ไล่เบา เฟี้ยวเงาะกระเพาะแพะแน่นอนนะครับผม แล้วก็ต่อมานะครับผม ก็จะเป็นด้านล่างนะครับผม คาร์บอนเช่นเคยนะครับ จาก MTCARBON เช่นเคยนะครับผมลายสี่สวยๆจับจ้าบเลยนะครับผม อีกทั้งก็จะมีในส่วนของตัวน็อตน้ำมันเครื่อง two-tone นะครับตัวนี้ตรงรุ่นนะครับ GPX DZ3 แล้วก็ Lambretta เอ็กซ์ สามร้อย Vespa GTS สามร้อย ใช้ด้วยกันได้นะครับ ตัวนี้หล่อๆสวยๆเลยนะครับผมอีกทั้งมาก็จะเป็นท่อนะครับผมของ VAMOS นะครับผม เป็นตัว Special Limited สีไทเทน้ำเงิน ใบเดียวในโลกนะครับผมตัวนี้โคตรจ้าบนะครับผมไม่มีไม่มีขายนะครับผม แล้วลงมานะครับก็จะเป็นด้านล่างก็จะเป็นตัวอุด arm นะครับผมอุด arm เดิมของ PIRANHA นั่นเองคืองาน two-tone ตัวนี้ ใส่กับ GPX DZ3 ได้เลยหล่อๆสวยๆ ตรงรุ่นจับจับฉับฉาบนะครับผม แล้วก็โช้คหลังนะเป็นของ YSS G Sport GTS Smooth นะครับผมตัวนี้โช้คนะครับก็จะเป็นความสูงของ พี ซี เอ็กซ์ เลยนะครับผมโช้คหลังก็จะสูงขึ้นนิดนึง แต่ว่าเราเน้นในส่วนของตัวการใช้งาน ให้มันแบบว่าดูสปอร์ตนะครับผมให้ตุนโด่งขึ้นนะแล้วก็จะเน้นในส่วนของตัวว่าขับใช้งานขี่บนท้องถนนทั่วไปเบาะเนี่ยจะเป็นของ พี เอ็ม Racing นะครับผมเนี่ยเบาะสวยๆเลยครับ เป็นผ้า leather สองตอนนะเป็นเดินด้ายสีน้ำเงิน และใยผ้าลายคาร์บอนนะครับตัวนี้ พี เอ็ม Racing Shop จัดให้นะครับผมตัวนี้หล่อๆ สวยๆ แบบว่าไม่รู้จะพูดยังไง มันสวยจริงนะครับผมสำหรับตัว GPX DZ3 นะครับผมถ้าที่ผมดูเนี่ย มิติรถทั้งหมดนะครับผมก็เฟี้ยวเงาะมากนะครับผมใครที่สนใจอยากจะตกแต่ง GPX DZ3 สอบถามเราได้เข้ามาได้นะครับผมปิริยา .shop ฝากด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เจอกัน